<coughs> เอ่อ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนายไทเกอร์คนเดิมนะครับ เอ่อ วันนี้ก็ไม่ได้มา cast เกมนะฮะ ก็จะมา เอ่อ สอนวิธีการใช้คำสั่ง shop ใน RustFun-Thailand นะครับ อันดับแรกก็ เอ่อ เดี๋ยวก็จะสอนไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อันดับแรกก็ เอ่อ เปิดขึ้นมาครับ เปิดหน้าต่างแชทขึ้นมาก็พิมพ์ slash ครับ balance ครับ อ้าว พิมพ์ผิดครับ แล้วก็กด enter ไปครับ นี่ครับ มันจะขึ้นด้านขวาครับ ผมมี หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ และวิธีการซื้อก็เปิดหน้าต่างมาอีกครั้งก็พิมพ์ slash แล้วก็ shop ครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ เอ่อ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็ อ่า มันก็จะมี shop weapon shop armor shop อี ซี อี ที ซี แล้วก็ shop material นะครับ weapon ก็คืออาวุธครับ armor ก็คือชุดครับ อี ที ซี ก็เป็น เอ่อ อุปกรณ์นะ อุปกรณ์ต่างๆ พวก เอ่อ กระสุน flare อะไรประมาณนี้ครับ ส่วน เอ่อ อันสุดท้ายอะไรจำไม่ได้นะ ก็ประมาณเป็นพวกแร่ครับ เอ่อ ไม่ใช่พวกแร่ที่เผาแล้วนะครับ เป็นประมาณเป็นพวกแร่ที่เผานั่นแหละ พวกแร่เผา แร่เหล็ก แร่ไม้ครับ ซัลเฟอร์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการ เอ่อ ซื้อ เอ่อ shop อี ที ซี เลยก็แล้วกัน เอ่อ ก็ slash ครับ shop อี ที ซี ครับ ก็กด enter ไปครับ นี่ครับ มันจะมี pickaxe มี flare ครับ flashlight พวก พวกแต่งปืนนะครับ ก็ ส่วนผมก็จะซื้อ เอ่อ ห้า ห้าหก ammo นะครับ หนึ่งร้อยนัดครับ จำนวน เฮ้ย เฮ้ย ตังค์ไม่ถึงใช่ไหม เดี๋ยวผมก็จะซื้อ เอ่อ เดี๋ยวเอาใหม่นะ ผมก็จะซื้อ เอ่อ เก้ามม ammo นะ ร้อยนัด หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็วิธีการซื้อครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วก็ เอ่อ ทำไงต่อครับ ก็อย่างนี้ครับ กด slash shop เก้ามม มันอยู่ที่เลข ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ก็ shop ยี่สิบเจ็ด อ้าว shop ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้นะครับ ก็กด เอ่อ ตกลงไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีตังค์ครับ มีตังค์ขึ้นมาครับ แล้วก็มีตังค์ขึ้นมาว่าตังค์เราลดเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ แล้วก็มีกระสุนเข้ามาในคลังเราครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ